สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีน วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ วี ไอ พี เช้าตัวเด่นก็คือ เจ็ดกับศูนย์ เก้ากับสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เนาะเราเขียนให้ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดเก้า นะคะ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ต่อเองเด้อ เจ็ดศูนย์สี่ สองศูนย์สอง หกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าสอง จับหันแล้วนะคะ เลขสามตัวนี้นะ สี่ตัวเนี้ย เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ศูนย์สองสองศูนย์ สองเจ็ดเจ็ดสอง มันชอบมาอีเจ็ดสองสองเจ็ดนี่แหละ กับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะ ต่อไป วี ไอ พี บ่าย ห้ากับแปด เก้ากับสอง ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเก้า จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า เก้าสองสองเก้า ห้าเก้าเก้าห้า แปดสองสองแปด เนาะ เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าสาม เก้าห้าเจ็ด เก้าห้าเก้า สี่แปดศูนย์ สี่แปดสอง สองแปดศูนย์ สองแปดสี่ สองแปดหก สองแปดแปด เด้อ ห้าแปดสอง เก้าห้าแปด สองเก้าห้า หนึ่งเก้าห้า เนาะ จับคู่หันเอานะคะ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าห้า เนาะ ทางนี้ก็สองแปดศูนย์เด้อ ที่จับคู่กันนี่ เจ็ดเก้าห้า สองแปดศูนย์ เนาะ โชคดีทุกคนนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยเด้อ สวัสดีค่ะ